รอกันอยู่ใช่ไหมล่ะ vivo X300 series เรือธงกล้องทรงพลังจาก ZEISS ที่หลายคนรอคอย ที่เห็นอยู่ในมือนี่คือ vivo X300 ส่วนนี้คือ vivo X300 Pro โอ้โห แค่เห็นโมดูลกล้องก็รู้แล้วว่ากล้องเทพแค่ไหน พามาดูดีไซน์กันก่อน ทั้งคู่ปรับมาให้เป็นจอแบนแล้วหลายคนน่าจะเรียกร้องปีนี้ vivo ก็เลยจัดให้ vivo X300 ได้หน้าจอขนาด 6.31 นิ้ว เห็นแล้วรอบนี้จับได้ถนัดมือมากขึ้น ส่วน vivo X300 Pro ได้หน้าจอ 6.78 นิ้ว ชิปเซ็ตใช้เป็น Dimensity 9500 นะครับ เป็นเรือธงรุ่นใหม่ของ MediaTek ซะด้วย เรื่องความแรงเนี่ยหายห่วงแน่นอน แล้วก็การประมวลผลภาพเนี่ยก็จัดเต็ม กล้องที่พัฒนากับ ZEISS นะครับมาเหมือนเดิมจัดเต็มแน่นอน ลองดูพลังซูมคร่าวๆดูซิแบบนี้เลยซูมเข้าไป มีไซส์ 2.35x Telephoto Extender vivo X300 รุ่นเล็กนะครับ มีให้เลือกสีสีก็คือสีชมพู สีม่วง สีฟ้า และสีดำ ส่วนรุ่นโปรมีสีดำ สีขาว สีฟ้า และก็สีทอง ขอเอามาให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับ รับรองว่ามีอะไรเด็ดๆ ให้ติดตามอีกเพียบใน vivo X300 series กดติดตาม iphonedroid.net ไว้ได้เลย